กบลูกศรพิษ ถิ่นกำเนิด พบในป่าฝนเขตร้อนของทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เช่น คอสตาริกา โคลอมเบีย บราซิล ครับ ขนาด เป็นกบขนาดเล็ก มีลำตัวยาวประมาณ 1.5 ถึง 6 เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ครับ อายุขัย ในธรรมชาติอาจอยู่ได้ 1-3 ปี แต่ในสถานที่เลี้ยงสามารถอยู่ได้นานถึง 10-20 ปีเลยครับ ทำไมต้องสีสด รูปร่างและสีสัน กบชนิดนี้มีชื่อเสียงเรื่องสีสันที่ฉูดฉาดและลวดลายสวยงาม แดง เหลือง น้ำเงิน เขียว ดำ สีเตือนภัย Aposematic Coloration สีที่สดใสเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม แต่เป็นสัญญาณเตือนนักล่าตามธรรมชาติว่า อย่ากินฉัน ฉันมีพิษนะ ที่มาของชื่อลูกศรพิษ ชื่อนี้ได้มาจากชนพื้นเมืองอินเดียนแดงในป่าแอมะซอน ที่จับกบเหล่านี้มาถูไถกับปลายลูกดอก หรือดาร์ตที่ใช้เป่าจากท่อ หรือ blowgun เพื่อนำไปล่าสัตว์ครับ พิษของกบจะทำให้สัตว์ที่เป็นเหยื่อเป็นอัมพาตและตายลงได้ 4. พิษและความอันตราย ที่มาของพิษ กบลูกศรพิษไม่ได้สร้างพิษเอง แต่พวกมันสะสมพิษมาจากอาหารที่กินเข้าไปในธรรมชาติ เช่น มด ปลวก ไร และแมลงปีกแข็งบางชนิด ซึ่งแมลงเหล่านี้กินพืชที่มีพิษเข้าไปอีกทีครับ ความรุนแรง สายพันธุ์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดคือ กบสีทอง หรือ Golden Poison Frog Phyllobates terribilis พิษเพียงหนึ่งตัวสามารถฆ่ามนุษย์ได้ถึง 10-20 คน หรือฆ่าหนูได้ถึง 10,000 ตัวเลยครับ พิษจะส่งผลต่อระบบประสาททำให้กล้ามเนื้อหัวใจหยุดเต้น การสัมผัส แค่สัมผัสผิวหนังของกบที่มีพิษในธรรมชาติ ก็อาจได้รับอันตรายได้ กบลูกศรพิษหากินเวลากลางวันทำให้เราเห็นสีสันของมันได้ชัดเจนครับ ยอดคุณพ่อคุณแม่ กบชนิดนี้มีความเป็นพ่อแม่สูงมาก เมื่อวางไข่และไข่ฟักเป็นตัว หรือลูกอ๊อด พ่อกบหรือแม่กบจะแบกลูกอ๊อดขึ้นหลัง เพื่อพาไปปล่อยในแหล่งน้ำที่ปลอดภัย เช่น แอ่งน้ำขังบนต้นสับปะรดสี หรือโบรมิเลียด บนยอดไม้สูงๆ เพื่อหนีศัตรูครับ สถานะการอนุรักษ์ ปัจจุบัน กบลูกศรพิษหลายสายพันธุ์กำลังใกล้สูญพันธุ์ครับ เนื่องจากการสูญเสียที่อยู่อาศัย การตัดไม้ทำลายป่าฝน โรคระบาด เชื้อราไคตริดฟังกัส ที่ฆ่าชีวิตกบทั่วโลก การลักลอบจับ การจับกบป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยง ซึ่งกบป่ามักจะตายง่าย ต่างจากกบเพาะเลี้ยงครับ กบลูกศรพิษ เป็นอัญมณีแห่งป่าฝนที่สวยงามแต่แฝงด้วยความอันตรายในธรรมชาติ แต่ในวงการสัตว์เลี้ยงแปลก หรือ Exotic Pet พวกมันคือกบที่ได้รับความนิยมสูงมาก เพราะความสวยงาม พฤติกรรมที่น่าสนใจ และไม่มีพิษเมื่อเกิดในที่เลี้ยงครับ